สวัสดีค่ะ วัลย์ สวนครัว วันนี้จะพามาชมน้ำหมักผลไม้ที่หมักเอาไว้นะคะ ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมเลยนะคะ หลายวันมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสมาพามาชมน้ำหมักผลไม้ด้วยกันนะคะ นี่นะคะ น้ำหมักผลไม้ที่หมักเอาไว้เป็นสีแบบนี้แล้วค่ะ เริ่มย่อยแบบนี้แล้วนะคะ อีกไม่นานก็คงจะนำไปใช้ได้เนี่ยนะคะ สีของน้ำหมักผลไม้ มีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะสำหรับน้ำหมักผลไม้ สำหรับน้ำหมักผลไม้นี่ก็ทำคลิปให้ชมไปนะคะ ถ้าหากเพื่อนท่านไหนยังไม่มีจะทดลองทำไว้ใช้ก็ทำตามได้เลยนะคะสำหรับน้ำหมักผลไม้ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบริเวณพืชผักผลไม้รอบๆบ้านนะคะ บริเวณรอบบ้าน ตอนนี้กระชายที่ปลูกใส่รองก็เริ่มแตกแบบนี้แล้วค่ะ ต้นไม้ก็มีการโยกย้ายออกมาไว้ทางด้านข้างบ้านนี้นะคะ เพราะว่าทางด้านข้างหน้าเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ทำโต๊ะปลูกขึ้นมาอีกหนึ่งโต๊ะนะคะ เพราะว่าได้ไปนานะคะ ก็ไปพบกระเบื้องที่เขาเอามาทิ้งแล้วก็เศษไม้นี่นะคะ ไม้ที่เขาเอามาทิ้งก็เลยเก็บเอามาทำโต๊ะปลูกได้นี่นะคะ หนึ่งโต๊ะกระเบื้องนี้ด้วยนะคะ เขาทิ้งเอาไว้เพราะว่าแตกอะค่ะเนี่ยค่ะ ไม้ที่เก็บมานะคะ ตอนนี้ก็ถอนตะปูออกเป็นบางส่วน ส่วนบางส่วนก็นำมาทำโต๊ะปลูก กระเบื้องที่แตกๆแบบนี้นะคะ เราก็นำมาเรียงซ้อนๆกันค่ะ แล้วก็มีไม้ฝาเชอร่านะคะ ที่เขานำมาทิ้งเป็นฝาเชอร่าที่หักนะคะ เขาก็นำเอามาทิ้ง ก็นำมาประกอบได้โต๊ะหนึ่งตัวนะคะ ความยาวก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเมตรน่าจะได้นี่นะคะ ความยาวของโต๊ะปลูกตัวนี้นะคะ ก็มีก็เนี่ยนะคะ ส่วนขาเนี่ยก็ใช้อิฐบล็อกเก่าที่มีอยู่นะคะนำมาเป็นขาตั้งนี่ค่ะ แล้วก็ไม้นะคะที่เก็บออกมาแล้วก็มาทำเป็นหลักปักขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ฝาเชอร่า ฝาเชอร่านี่ก็เก็บมานะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเก็บมานะคะ ก็ได้โต๊ะปลูกหนึ่งตัวแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ลงทุนอะไรค่ะ แต่ว่าเขาเอามาทิ้งเป็นประจำนะคะ ถ้าหากว่าเราไปพบก็เก็บมาได้แบบนี้ค่ะ เป็นโต๊ะปลูกอีกหนึ่งโต๊ะนะคะ แล้วก็ยังเหลือไม้อยู่อีกนะคะ ยังเก็บมาไม่หมดค่ะ พอไปทุ่งนานะคะ เราไปพบอะไรที่เขาไม่ใช้แล้วนำมาทิ้ง แล้วก็นำมาประดิษฐ์เป็นโต๊ะปลูกผักได้แบบนี้เลยค่ะ นะคะ ความยาว ความกว้างก็อยู่ที่น่าจะเมตรยี่สิบนะคะ กระเบื้อง แต่กระเบื้องนี้ก็แตกมากเลยนะคะ เราก็นำมา ซ้อนกันแบบนี้ค่ะ ก็ได้โต๊ะปลูกขึ้นมา เดี๋ยวก็จะพา นำดินมาผสมนะคะ ปรุงเอาไว้สักหนึ่งเดือนก็จะปลูกพืชผักใส่โต๊ะปลูกตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ตัดมะนาวออกไปต้นหนึ่งค่ะ ตรงนี้ค่ะ เพราะมะนาวก็พอต้นแก่มากๆ ลูกก็ไม่ค่อยได้ผลผลิตดีเท่าที่ควรนะคะ ลูกออกมาก็จะเป็นกระด้าง พอนั่นก็จะร่วงลงมา ก็เลยตัดออกไปค่ะ เดี๋ยวก็จะไปปลูกใหม่ทางด้านหลังบ้านนะคะ ลงดิน นี่ค่ะ ผักบุ้งที่อยู่บนโต๊ะปลูกตัวนี้ก็ตอนนี้ก็เก็บกินเกือบหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาผักมาปลูกใหม่นะคะ สำหรับโต๊ะปลูกตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ผักบุ้งจีน ยาวมาก พริกที่อยู่หน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ที่ผ่านมานะคะ ฝนตกหนักมาก ก็เลยหยุดการบำรุงไปชั่วคราวค่ะ ไม่ได้ฉีดน้ำหมักหรือว่าลดน้ำหมักเลยนะคะ หยุดไปเป็นอาทิตย์เลยค่ะ หลังจากที่ฝนตกหนักติดต่อกัน แต่ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ มาสองวันแล้วนะคะ ฝนไม่ตก นี่ค่ะ พริกที่อยู่หน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวก็จะต้องมาบำรุงต่อไปค่ะ เข้าไปชมมะเขือด้านในกันค่ะ สำหรับมะเขือเปราะที่อยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ต้นก็สูงขึ้นมากเลยค่ะ ฝนตกทำให้น้ำขังนะคะ ก็เลยหยุดการบำรุงไปค่ะ เพราะว่ากลัวว่าต้นไม้นะคะ พืชผักก็จะเน่าเสียหายได้ ก็เลยหยุดการบำรุงไปชั่วคราว วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาอัปเดตผัก พืชผักสวนครัวให้ชมกันค่ะ นี่ค่ะพริก บางต้นนะคะก็ใบอาจจะเหลืองนะคะ เพราะว่าฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างหนัก ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ ติดตกติดต่อกัน มะละกอบางต้นก็เหลืองใบเหลืองก็มีนะคะ และต้นนี้ก็ยังสมบูรณ์อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมพริก ข้างบ้านด้วยนะคะ พืชผักข้างบ้าน พริกที่อยู่ข้างบ้านตรงนี้ ตอนนี้ก็ลูกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่า พริกนี้ก็เก็บมานานแล้วเหมือนกัน พริก ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่มี ผักขึ้นมาใหม่เลยค่ะ เพราะว่า พอหว่านเมล็ดผักลงไป ก็ถูกฝนตกใส่ก็ทำให้เมล็ดผักเสียหายไม่ขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะทำแปลงขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะปลูกใหม่ค่ะ บริเวณตรงนี้ค่ะ พืชผักสวนครัวตอนนี้ก็มีแค่พริก แล้วก็มะเขือ ส่วนมากนะคะ จะเป็นมะเขือกับพริกที่เหลืออยู่ ก็จะปลูกผักใหม่ค่ะ นี่ก็เป็นพริกกับมะเขือที่อยู่ด้านหลังบ้านนะคะ ที่มีส้มโอ ชะอมค่ะ ถ้าเป็นผักล้มลุกก็จะมีแค่พริกกับมะเขือนี้นะคะ ยังดีที่ปลูกพริกเอาไว้ไม่งั้นก็จะไม่มีผักเลยค่ะ เพราะฝนช่วงที่ผ่านมานะคะ ทำให้พืชผักที่หว่านเมล็ดลงไป เกิดความเสียหาย พอหว่านเมล็ดปุ๊บฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างหนัก ก็เลยทำให้ไม่มีผัก คลิปนี้ก็พามาอัปเดตพืชผักสวนครัวที่เหลืออยู่ค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมมาหลายวันนะคะ นี่ก็เลยถือโอกาสมา ทำคลิปให้เพื่อนได้ชมกัน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไป พบ แพทย์ตามแพทย์นัดหมอนัดนะคะ ตรวจโรค สามเดือนก็จะไปหาหมอครั้งหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปลงให้เพื่อนได้ชมกัน พืชผักสวนครัวช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะยังไม่มีคลิปให้ชมต่อเนื่องนะคะ ช่วงนี้ อยู่ในช่วงระหว่างที่กำลังฟื้นฟูต้นพืชผักนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ผ่านมานะคะ ฝนตกค่อนข้างที่จะแรงมาก ทำให้พืชผักที่ปลูกเอาไว้เกิดความเสียหาย ก็เลยไม่มีคลิป มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แล้วผักที่ปลูกเอาไว้ตอนนี้ก็มีน้อยมาก นี่ก็เลย พามาชมอัปเดตพืชผักที่เหลืออยู่นะคะ ให้ได้ชมกัน ช่วงฤดูหนาวมานะคะ ก็อาจจะมีผักให้ได้ชมกัน เพราะว่าฤดูหนาวก็จะมี พืชผักล้มลุกปลูกได้ดีมาก ช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้มะละกอก็ตายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ